กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nerogamer โอ๊ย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 ใครใครมาต่อย <laughs> nerogamer TV นะฮะ อยู่กับผมเช่นเคยกับเกม Project Heritage อะไรก็ไม่รู้นะครับ ประมาณนั้นนะ เออ ก็เป็นแบบแมปแนวคล้ายๆกับเออพวกแนวสแตนอะไรพวกนี้แหละนะครับ ก็แปลกๆตาดีเหมือนกัน <laughs> ที่มาเป็นแบบประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเอา ability หรือว่าอะไรยังไงนะ เพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาเล่นนะ แล้วก็ การต่อยกันอะไรนะครับ ก็จะคล้ายๆกับพวกเกมโจโจ้อย่างอย่าง พวกนั่นแหละตระกูลโจโจ้เลยนะครับ การ move นะฮะก็คือกด control นะฮะหนึ่งครั้งเป็นการวิ่งเห็นไหม เออประมาณนี้นะครับ ผมผมทำอะไร <laughs> แล้วทำไมไอ้ตรงนั้นมันหายไปแล้วมันมีสีแดงขึ้นที่ตัวผมไม่เข้าใจเหมือนกัน กดตัว Q นะครับเมื่อกี้ผมกดตัว Q ไป กดตัว E ก็เป็นบาเอ่อเป็นการบาเลตนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมลองลองต่อยพวกนี้ดูนะ โอ้ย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 ยังไงวะเนี่ย ผมควรทำยังไง พวกนั้นทำไมมี star platinum star platinum ด้วยวะ เออ เออ <laughs> ต่อยไม่โดนต่อยไม่โดน โอ้ยโอ้ยมีหลุมดูดอะไรด้วยเออ โอ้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 ยแล้วเราเราจะเปลี่ยน ability ยังไงวะ เขามีสแตนกันหมดทำไมเราไม่มีวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลุกขึ้นมาไอ้หนู อย่าโอ้ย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 มันโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันโอล่า โอ้ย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  ทำไมมีมีท่ามีดอะไรด้วยวะเอ้ยจับหมุนอ้า อย่า โอ้ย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  เออ เออ เออเออ อ้าว โอ้ยโดนอะไรวะ แต่ผมยังไม่ตาย ต้องเล่นมันให้ได้ ทำไมมันบินได้ด้วยวะ ตายซะ <laughs> นี่ผมเฮ้ยมีมันมีลูกธนูขึ้นคุณผู้ชม เดี๋ยวผมต้องลองตรงนี้ อ๋อมันเลือกตรงนี้ได้เลยคุณผู้ชม Star Platinum ฮะ <laughs> แล้วไงอ่ะกดไปแล้วอ่ะ หรือว่าเลือกได้แค่บางตัววะ ผมลอง Star Platinum ปกติได้ไหม แล้วมันเรียกไงอ่ะ ครับ Headbutt Counter เตะก็ปกตินี่หว่า ยังไงวะหรือผมต้องตายอ่ะผมลองรีตัวละคร อยากรู้ก็ต้องลองใช่ไหมคุณผู้ชม อ่ะวันนี้นะครับเป็นวันอะไรนะ วันสงกรานต์ด้วยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์กันด้วยนะครับปีใหม่ไทยนั่นเองเนาะ ก็เล่นนงเล่นน้ำนะครับใครเดินทางก็ระวังปลอดภัยด้วยนะครับระวังปลอดภัยทำไมระวังด้วยนะครับความปลอดภัยต่างๆเนาะ เพราะว่า อย่างว่านะครับเดี๋ยวนี้อุบัติเหตุใครๆก็ไม่อยากให้เกิดนะครับ <coughs> ก็ระวังกันด้วยนะครับ เออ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  เออเออ เฮ้ยบัตร อะไรอ่ะทำไมผมไม่มี Star Platinum วะผมต้องกดอะไรก่อนฮัลโหล เนี่ยผมกดไปแล้วนะพวกเนี้ยไม่เห็น เอ้ย เอ้ย ได้แล้วคุณผู้ชม เป็นไรอ่ะ The World ว่ะ เอาเหลืองผมมี The World แล้วคุณผู้ชม ผมจะวิ่งขึ้นไป ผมจะล่อเลย อย่าดับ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 อ้าวหาย หายไปไหนแล้วอ่ะ นะคะน่าจะออกเกมหรือเปล่านะฮะเพราะเกมแมปนี้มันเป็นแมปที่แบบสร้างขึ้นมาใหม่ด้วยนะฮะแล้วก็ อย่างว่ายังอยู่ในในช่วง Early Access ด้วยนะครับ ดับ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 เนี่ย อ้าวออกแล้ว ออกกันหมดเลยฮัลโหลคุณผู้ชม <laughs> ทำไมเขาไม่โจมตีเราเลย อ่ะ ลุกขึ้นมา skill มีอะไรบ้างก็ไม่รู้ ยืนเฉยๆก็โดนอืม เราง่วงมาแล้ว <laughs> เคาะหัวเลย อ๋ออ๋อโดนดูดอ๋อโดนดูด เออ เออ อ้าโดนเวียงอ้า <laughs> เวียงออกนอกโลกไปเลยคุณผู้ชม ไม่นะแล้วตายเลยปะเนี่ย เอ้า ทำไมไม่ตายอ่ะหนูต้อง reset ใช่ไหมเนี่ย เออ time stop อะไรก็ไม่รู้ เออผมลอง Crazy Diamond เอ้ยจิ้มว่ะ ก็น่าจะเป็นได้แค่บางตัวหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้ก็คุณผู้ชมที่ อยากลองเข้ามาเล่นก็เดี๋ยวลอง ลอง test กันเอาละกันเนาะ เพราะมัน map มันไม่มีอะไรมากก็คือแบบเอา Stand มาตีกันมาสู้กันคล้ายๆกับ map อ่าที่ใช้ดาบฟันกันนะนะ เออผมจำชื่อ map ไม่ได้ละยืนเฉยๆทำไม โดราเอมอน โอ้ยไม่ใช่ ไม่แมปมันมืดจังวะ อยู่ดีก็มืด เฮ้ยมันอยู่เวลาคุณผู้ชม ย่า ย่าโดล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 า เออ เอาเป็นว่าแมปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับใครที่อยากเข้ามาเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ได้ไว้ใต้ description นะครับก็ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับวันสงกรานต์กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้กลับไปครับบ๊ายบายจ้า อาจจะ